สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เรามาพบเจอกันอีก เราจะหาทางเจอได้อย่างไร มีคนเดียวที่จะให้เราได้ไปเจอทางที่ครบบริบูรณ์ ทางที่เป็นความจริง ให้ให้เราทุกคนยอมรับ และก็ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป ให้เราทุกคนยอมรับว่าตัวเราเป็นคนบาป ให้เราทุกคนยอมยอมรับว่าเฮาบ่เคยเชื่อฟังพระเจ้าเลยเฮาเชื่อฟังแต่พระที่เฮามองเห็น ให้เรายอมรับว่าเราไม่เคยเชื่อฟังพระเจ้า เรายอมรับแต่สิ่งที่เรามองเห็น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะพบหนทางนั้นได้อย่างไร เพราะค่าจ้าง ที่เป็นค่าจ้างก็คือความบาป เราต้องจ่ายราคา คือความตายแต่ของขวัญที่พระเจ้าจะให้กับเรานั้นคือชีวิตที่อยู่กับพระเจ้าตลอดไป ในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เพราะทุกคนทำบาปเหมือนกันหมด อดีตข้าพเจ้าก็ทำบาป ไม่มีมนุษย์สักคนที่อยู่ในแผ่นดินโลกนี้ ไม่เคยทำบาป ทุกคนทำบาป เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เมื่อเราตายไปเราจึงต้องไปรับผลกรรมที่เราได้ทำดีหรือชั่วที่ตัวเราทำสูงหรือต่ำเราเลือกที่จะทำเอง เราต้องไปรับผลกรรมที่เราได้ทำมาพระเจ้าทรงมองหามองลงมาจากฟ้าสวรรค์ ดูลูกหลานของมนุษย์ว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่สาะแสวงหาพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์ต้องไปรับโทษในบึงไฟนรก นรก พระเจ้าบ่ต้องการให้เฮาลงนรกนั่นเองพี่น้องนรกมันฮ้อนนรกมันไหม้มันเผาชั่วนิจนิรันดรชั่วกับชั่วกันบ่มีผู้ใดจะซอยเฮาได้มีทางเดียวคือทางพระเยซูคริสต์อดีตข้าพเจ้าก็เคยทำบาปบ่มีสักคนบ่เคยทำบาปลักเล็กขโมยน้อยโกหกหลอกลวงเป็นทั้งนั้นเกิดขึ้นมาเว้าได้หกเจ็ดขวบห้าขวบก็อยากโกหกพ่อแม่เฮาแล้วโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามก็บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า กลับมาหาพระเจ้าซะพี่น้อง กลับมาหาพระเจ้ากลับมาหาพระเยซูคริสต์เฮาสิหาทางเจอได้ก็คือทางพระเยซูคริสต์กลับมาหาพระองค์ซะพระองค์เป็นทางทางเดียวทางแห่งชีวิตด้วยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์มีทางเดียวเท่านั้นทางอื่นบ่มีเลยทางเดียวคือทางพระเยซูคริสต์ด้วยเหตุนี้ พระเยซูจึงต้องลงมาเพื่อมนุษย์ทั้งหลาย จึงทรงสามารถ ที่จะซอยเฮาได้ ซอยคนทั้งปวงให้ได้เข้ามาถึงพระเจ้าได้โดยทางพระองค์นั่นเอง เฮาจึงจะได้รับความรอดคือทางพระเยซูคริสต์ ทางในโลกนี้ก็มีหลายทาง พระองค์ยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อสิเฮาจะได้มาเห็นหนทาง ทางไปสวรรค์ชั่วนิจนิรันดรคือทางพระเยซูคริสต์พระองค์บอกพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงเป็นชีวิตพี่น้อง ให้เฮามาทางพระเยซูคริสต์เราก็จะพบชีวิตชั่วนิจนิรันดร พระเยซูคริสต์เองพระองค์ก็ตรัสว่าผู้ที่มาหาเรา เราก็จะไม่ทิ้งเขาเลย ยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดผู้ที่มาหาเรา เราก็จะไม่ทิ้งเขาเลย ให้เราสำนึกความผิดบาปของตนเอง เมื่อเรามาหาพระเยซูคริสต์กลับใจมาหาพระองค์ พระองค์จะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเรา พระองค์ต้องการให้เราเจอหนทาง ทางไปสู่สวรรค์มันก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่ามันคับมันแคบ มันต้องเจอสารพัดทั้งคนด่าคนว่า โน่นนี่นั่นพวกนี่บ้าบ้าบอบอพวกนี่เชื่ออะไร เปลี่ยนศาสนา นี่ไปเป็นศาสนาคริสต์ไม่ใช่การเปลี่ยนศาสนาค่ะพี่น้อง มาหาพระเจ้า เรามา เจอพระผู้สร้างพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดเจ้าของสวรรค์ ไม่ใช่เปลี่ยนศาสนา แค่เรามารู้จัก พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้คือพระเยซูคริสต์เราก็จะพบหนทางแห่งชีวิตนั่นเอง ให้เราสารภาพกับใจ ให้เราเสียใจกับความผิดบาปอดีตที่เราเคยทำมา พระองค์บอกผู้ที่มาหาเราเราจะไม่ทิ้งเขาเลยพระองค์สัญญาจะไม่ทอดทิ้งเรา ขอบคุณพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างอดีตที่เราได้ทำไป เมื่อเรามาหาพระองค์พบพระองค์เราก็สารภาพกับใจกับพระเจ้า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่เพื่อพระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย ให้เราหันหลังให้กับความบาป กลับใจตั้งต้นใหม่ พระเจ้าก็จะลบบาปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกาะแน่นติดแน่นไว้ไว้ ไม่ให้เหลือแม้แต่นิดเดียวอาเมน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายมาช้านาน พระองค์ไม่ได้ประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลย แต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่ สองเปโตรบทที่สามข้อเก้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะให้มนุษย์แม้แต่คนเดียวต้องพินาศพระองค์ทรงเกลียดความบาปแต่พระองค์ทรงรักคนบาปพระองค์เกลียดกับสิ่งที่มนุษย์ได้ทำจะเป็นพิธีกรรมศาสนาต่างๆพระองค์ไม่ชอบสิ่งนั้นแต่พระองค์ก็ยังรอคอยที่จะให้เขาหันหลังกลับใจมาหาพระเจ้า หันหลังกลับมา เสียใจกับสิ่งที่เขาทำไป ว่าเขาทำไปโดยที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ พระองค์ไม่ต้องการให้ใครพินาศแม้แต่คนเดียวพระองค์ไม่ไม่ประสงค์พระองค์ไม่ต้องการให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศ จึงต้องให้พระเยซูลงมาตายเพื่อไถ่บาปให้กับเรา ในพระเจ้ามีพลังมีความรักมีฤทธิเดช มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์มีสายน้ำที่ไหลใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นสายน้ำที่ บริสุทธิ์ เมื่อเราเคยมองเห็นภูเขาลูกนี้พี่น้อง เมื่อเรายืนอยู่ตรงไกลเรามองเห็นภูเขาลูกนี้เป็นลูกใหญ่โตมโหฬาร พอเราเดินเข้าไปใกล้ภูเขาลูกนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหมพี่น้องไม่เปลี่ยน ภูเขาลูกนี้ก็ยังเหมือนเดิม พระเจ้าของเราก็เหมือนเดิมพระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงพระองค์บอกพระองค์รักเรา พระองค์อดทนอดกลั้นพระทัยพระองค์ไม่ต้องการให้ใครสักคนพินาศความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่อย่างภูเขา ภูเขาที่ใหญ่ ความรักของพระองค์ก็ใหญ่มากกว่านั้นอีกเพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และอัศจรรย์อาเมนพระองค์ต้องการให้เราทุกคน กลับใจหันมาหาพระเจ้าสารภาพบาปของเราต่อพระองค์ ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงยกบาปของเรา เราจะทรงชำระเขาให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นให้เราเข้ามาหาพระเจ้าสารภาพบาป ว่าเราเคยทำผิดทำบาป เพราะพระองค์ก็บอกแล้วว่าพระองค์เป็นทางเป็นความจริงเป็นชีวิต ทางที่จะไปหาพระเจ้าเป็นทางคับทางแคบหน่อยพี่น้อง และพระองค์ก็บอกว่าเราอยู่ในโลกนี้ก็จริงแต่เราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ไม่มีมนุษย์สักคนหนึ่งที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดชั่วนิรันดรไม่มีพี่น้องทุกคนต้องตายข้าพเจ้าก็ต้องตาย ตายแล้วไปไหนนี่สำคัญ ท่านได้ยัง พาสปอร์ตเดินทาง ท่านได้แล้วยังกุญแจที่จะเข้าไปสู่สวรรค์ท่านได้แล้วยัง วีซ่าที่จะเข้าไปสู่สวรรค์ กุญแจนั้นวีซ่านั้นก็คือนามพระเยซูคริสต์ กลับใจสารภาพ ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา ให้เราสารภาพบาป สำนึกในสิ่งที่เราทำความผิดบาปอะไร วันนี้พระองค์ก็จะล้างชำระ ให้ขาวสะอาดดังหิมะ ทิ้งความบาปทุกอย่าง นั่นคือกลับตัวกลับใจเลิกพฤติกรรมต่างๆ ที่เป็นความบาปทั้งหลายกลับใจสารภาพกลับมาหาพระเจ้า ให้พระเจ้าเข้ามาเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราและพี่น้องจะพบทางสู่นิจนิรันดรอาเมนพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงรอเราอยู่ บุคคลที่ซ่อนการละเมิดของตนจะไม่จำเริญแต่บุคคลที่สารภาพและทิ้งความชั่วเสียจะได้จะได้ความกรุณา สุภาษิต ยี่สิบแปด สิบสาม สดุดี สามสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด จงพรากเสียจากการชั่ว และกระทำความดีพระเจ้าบอกให้เราเลิกทำความชั่ว หันมาทำความดีพี่น้อง และก็กลับใจสารภาพวันนี้ อาเมนให้พี่น้องถ้าพี่น้องเชื่ออธิษฐานตามข้าพเจ้าข้าแต่พระบิดา ลูกเชื่อว่าลูกเป็นคนบาปลูกเคยทำผิดทำบาป ขอบคุณที่พระเยซูคริสต์มาตายเพื่อไถ่บาปให้กับลูก ขอบคุณความรักความเมตตา ลูกขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของลูกเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด ตลอดนิจนิรันดรขอให้ชื่อของลูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตกับพระเยซูคริสต์ ขอบคุณที่พระองค์ลบล้างบาปมลทินทั้งหลายของลูกแล้วในวันนี้ ลูกขอเปิดใจต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของลูกตลอดไปขอบคุณพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะพี่น้อง เกิดผลเป็น